รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่กระเทาะเปลือกคอร์รัปชันครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องของการทำงานนะครับโดยเฉพาะยิ่งครับการบริหารจัดการราชการแผ่นดินนะครับภาครัฐมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งครับในการที่จะทำให้การขับเคลื่อนนั้นประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับในการนำเงินงบประมาณแผ่นดินครับลงมาปรับปรุงพัฒนาประเทศไทยของเรานะครับจะทำอย่างไรครับให้เงินงบประมาณนั้นสามารถที่จะนำลงมาใช้จ่ายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายและรวมไปถึงเงินนั้นสามารถที่จะนำมาใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าที่สุดครับในวันนี้เองนะครับหากเราพูดถึงว่าเครื่องมือในการที่จะทำให้ภาครัฐนั้นมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นครับนั่นก็คือคุณธรรมและความโปร่งใสครับจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับทางด้านของปปช.ก็เลยมีการออกเครื่องมือนั่นก็คือ ITA ครับค่าตัวนี้นะครับจะสามารถนำมาใช้ได้อย่างไรเรามีการนำมาใช้อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เองครับเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่ได้มีการประเมิน ITA แล้วแต่ละหน่วยงานครับผลที่ออกมานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างในหลักการการทำงานในการบริหารจัดการราชการแผ่นดินนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยในประเด็นนี้กับแขกรับเชิญ2ท่านด้วยกันครับแต่ก่อนที่จะไปพบกับแขกรับเชิญครับในช่วงนี้ไปติดตามชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ก่อนครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ เคารพธงชาติธงขึ้นตรง
ในโรงเรียนของเราต้องเน้นความรักชาติและความซื่อสัตย์เป็นสำคัญ วัฒนธรรมก็สำคัญนะ เด็กต้องปฏิบัติและยอมรับในวัฒนธรรมไทย ยิ่งในเรื่องของความซื่อสัตย์เราต้องยิ่งบ่มเพาะเด็กไทยให้เป็นอนาคตของชาติ เราต้องปลูกฝังทั้งในโรงเรียนและที่บ้าน เด็กไทยโตไปไม่โกงไงคะ
และช่วงนี้ครับผมอยู่กับท่านอุทิศบัวศรีรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ครับและท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์อธิบดีกรมที่ดินครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับพูดถึง ITA นะครับเป็นเครื่องมือที่ได้มีการพัฒนามาแล้วตั้งแต่พัฒนาโดยการที่เรามีการประเมินด้วยมือนะครับจนทุกวันนี้เป็นดิจิทัลไปแล้วด้วยนะครับตรงนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างครับท่านอุทิศครับ
การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ เป็นเรื่องที่หน่วยงานภาครัฐจะต้องเข้ารับการประเมิน เพราะว่า เรื่องนี้ได้ถูกกำหนดไว้อยู่ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ ภายใต้แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติซึ่งเป็นแผนระดับ2นั้น การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสนั้นจะเป็นตัวชี้วัดที่ 3ซึ่งกำหนดว่า
ครับ
หน่วยงานที่จะผ่านการประเมินนั้นจะต้องได้รับคะแนน100คะแนนนั้นโดย3เครื่องมือเนี่ยจะต้องได้ 85% ขึ้นไปนะครับ ปีในช่วง เฟสแรกของ5ปีก็คือจนถึงสิ้นปี 2565 เนี่ย จะต้องมีหน่วยงานที่ผ่านเกณฑ์ประเมินอย่างน้อย 80% นะครับจาก
ครับ
8,000 กว่าหน่วยนะครับแล้วจากนั้นเฟสที่2ก็คือปี 2566 ถึง 2570 นั้นจะต้องได้ 85-100% อันนี้ถูกกำหนดไว้ในแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติซึ่งทุกหน่วยก็จะต้องเข้ารับการประเมินเพื่อให้มีการปรับปรุงการปฏิบัติงานโดยเครื่องมือต่างๆผลตัวเลขที่ออกมาจะบอกว่ามีข้อบกพร่องหรือมีข้อจะต้องปรับปรุงกันอย่างไรอันนี้คือความสำคัญในการที่จะประเมินในเรื่องนี้ครับ
ครับอันนี้คือเนื้อในของ ITA
ครับ
นะครับอยากให้ท่านพูดอีกสักนิดนึงครับว่าในช่วงแรกที่เรามีการประเมิน ITA นะครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ยเรามีการผลิตขึ้นมานะครับช่วงแรกนั้นจะเป็นเหมือนแมนนวลสักนิดหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้มีการปรับปรุงพัฒนามาเป็นดิจิทัลแล้วนะครับมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วนะฮะเราประเมิน ITA มาตั้งแต่ปี 2557 โน่นนะครับถึงนานแล้วนะครับอันนั้นก็เป็นระบบแมนนวลนะครับ
ครับ
คือการใช้กระดาษนะฮะซึ่งก็ใช้เวลามากนะครับโดยเฉพาะถ้าประเมินกับท้องถิ่น 7,000 กว่าแห่งเนี่ย โอ้จะเป็นปีต่อปีแบบปัจจุบันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลย
ครับ
มีการพัฒนาการนะครับจากระบบแมนนวลเนี่ยเป็นระบบดิจิทัล ซึ่งใช้เต็มรูปแบบในปี 2562 นะมีทั้งหมด 10 ตัวชี้วัด
ครับ
โดยผ่าน 3 เครื่องมือ เครื่องมือแรกก็คือ IIT นะฮะก็คือเป็นบุคคลของภายในหน่วยงานที่จะต้องให้ตอบคำถาม 30 ข้อนะครับเครื่องมือที่ 2 จะเป็นเรียกว่า external EIT จะเป็นเครื่องมือที่บุคคลที่มาขอรับบริการนะครับจะเป็นคนตอบคำถาม 15 ข้อนะครับ
ครับ
แล้วก็อันสุดท้ายที่มีความสำคัญและคะแนนสูงสุดนะฮะก็คือว่า 3 เครื่องมือเนี่ย IIT จะ 30 คะแนน EIT เนี่ยจะ 30 คะแนนส่วน OIT ซึ่งเป็นรากฐานในการนำไปสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลนะครับในการที่จะทำให้หน่วยงานต่างๆเปลี่ยนระบบการทำงานโดยใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาใช้ในการที่จะลดดุลพินิจเปิดความโปร่งใสให้เกิดมากขึ้นเนี่ยจะ 40 คะแนนนะฮะจะเป็นตัวชี้วัดที่9ถึง10
ครับ
อันนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็น 10 ตัวชี้วัดและจะออกมาเป็นผล คะแนนที่จะ ต้องได้รับคะแนน 85% ขึ้นจะผ่านเกณฑ์นี้ครับ
ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ITA นะครับก็สามารถที่จะนำมาเป็นตัวชี้วัดได้นะครับว่าหน่วยงานภาครัฐนั้นมีการทำงานอย่างไรกันบ้างครับมี 3 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่ 1 ก็คือเรื่องของการประเมินผลภายในกันเองหมายถึงว่าบุคลากรภายในนั้นจะเป็นคนตอบคำถามครับส่วนที่ 2 ก็คือพี่น้องประชาชนที่เข้าไปรับบริการภายในหน่วยงานภาครัฐครับและส่วนที่ 3 ก็คือเรื่องของการที่จะเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบของอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่า ระบบของอินเทอร์เน็ตแบบนี้แหละครับคราวนี้มาในวันนี้เองครับเราจะมองดูนะครับว่ากรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยเนี่ยแหละครับที่จะมีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางไปใช้บริการกันมากเลยที่สุดนะครับวันนี้เองนะครับในการประเมิน ITA นั้นกรมที่ดินถือได้ว่าเป็นกรมที่เรามีประสิทธิภาพนะครับในการประเมินออกมาแล้วเนี่ยได้มากกว่า 90% ขึ้นไปนะครับตรงนี้อยากเรียนถามทางท่านอธิบดีครับว่ามีนโยบายนะครับมีการขับเคลื่อนการทำงานอย่างไรครับถึงได้มีการประเมินผลได้สูงขนาดนี้ครับ
ครับกรมที่ดินเนี่ยเป็นกรมบริการประชาชน นะครับแล้วเราอยู่บนผลประโยชน์ของประชาชน เพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของเราก็คืองานบริการ
ครับ
ที่เราจะมอบให้กับประชาชน นะครับมีคำถามว่าทำอย่างไรจะทำบริการให้มีความมีมาตรฐานความซื่อสัตย์มีความโปร่งใส
ครับ
กรมที่ดินก็เลยให้ความสำคัญนะครับกับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของสำนักงานปปช.ว่าเราควรจะทำอย่างไร เรามีการดำเนินการใน3ทางครับ ทางแรกเลยก็คือการที่เรานำ disruption
ครับ
หรือเทคโนโลยีที่ทันสมัยในโลกปัจจุบันเนี่ยมาใช้ในการบริหารงานเพื่อที่จะตัดดุลพินิจนะครับทำให้ประชาชนมีความรู้ข้อมูลข่าวสาร
ครับ
มีการตรวจสอบได้มีความโปร่งใส
คำว่าดุลพินิจเนี่ยแหละครับที่ประชาชนมักจะติดอยู่ตรงนี้ครับว่ามันล่าช้ามันอะไรยังไงครับท่าน
ครับยกตัวอย่างว่ากรมที่ดินมีการพัฒนาระบบนะครับ LandsMap LandsMap ก็คือระบบแผนที่ที่ดิน
ครับ
นะครับประชาชนยิ่งรู้มาก ดุลพินิจยิ่งน้อยลง
ครับ
นะครับประชาชนรู้กฎหมายที่ดินมากดุลพินิจก็น้อยลงเช่นเดียวกันเพราะนั้นใน LandsMap ของเราซึ่งเป็นระบบที่เป็นแอปพลิเคชันที่ประชาชนเข้าถึงได้ทุกคนเนี่ย
ครับ
เมื่อคุณเข้าไปแล้วคุณก็จะเห็นที่ดินของตัวเอง คนอื่นไม่เห็นที่ดินของคุณเพราะว่าเรามีการจัดทำรักษาความลับให้กับประชาชนด้วยนะครับเราเมื่อจะรู้อะไรบ้างรู้ราคาประเมินนะครับว่าเป็นยังไงท่านจะต้องเสียภาษีอย่างไร
ครับ ครับ
ท่านจะต้อง มีอยู่ที่ดินท่านอยู่ในโซนนิ่งที่ดินสีประเภทไหน ลักษณะอย่างนี้การทำให้ประชาชนยิ่งมีความรู้ในเกี่ยวกับเรื่องที่ดินของตัวเองเนี่ย
ครับ
ก็ยิ่งจะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะนะครับตรวจสอบ การใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ได้
ครับ
ระบบที่2ที่เรานำมาใช้ก็คือการคำนวณ การทำนิติกรรมการจดทะเบียนรูปแบบต่างๆขายฝากโอนมรดกอะไรต่างๆเหล่านี้ เรามีระบบการคิดคำนวณ ภาษี ที่ดินว่าจะเสียอากรเท่าไหร่ภาษีรายได้บุคคลธรรมดาเท่าไหร่ภาษีธุรกิจเฉพาะเท่าไหร่อากรเท่าไหร่เรามีระบบให้ท่านคิดล่วงหน้าเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีคำถามว่าเอ๊ะไปประเมินเนี่ยจะเสียภาษีมากจะลดภาษีได้ไหมจะอะไรได้ไหม มีระบบที่ชัดเจน
ครับ
แล้วก็ตรวจสอบได้เมื่อมีระบบที่ชัดเจนที่เจ้าหน้าที่ทราบประชาชนทราบหน่วยงานกลางตรวจสอบได้ดุลพินิจก็ลดลงเช่นเดียวกัน
ลดลง ครับ
อีกหน่วยงานหนึ่งอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่เรานำเทคโนโลยีมาใช้ตามที่สำนักงานปปช.ประเมินเนี่ยก็คือ นะครับ เพิ่งใหม่ล่าสุดเลยครับในปีนี้ที่ผมมาเป็นอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยผมให้ทุกสำนักงานที่ดินนะเข้าสู่ระบบรายที่ดินรายแอด ที่ดิน
คือมีไลน์เลยครับ
คือทุกสำนักงานที่ดินเนี่ยจะต้องมีไลน์แอดที่จะต้องติดต่อกับประชาชนที่มาทำนิติกรรมกับเขาโดยตรง
ครับ
โดยเฉพาะนิติกรรมที่ยังไม่เสร็จจะต้องมีกระบวนการในการดำเนินการต่อเนี่ยทุกคนจะต้อง add ไลน์แล้วก็ติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่
ครับ
ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้ว่าไปถึงไหนแล้วติดขัดอะไรนะครับจะได้นะครับเกิดการตรวจสอบและติดตามงานที่สะดวกรวดเร็วขึ้นและในไลน์ ที่ดินนั้นก็ยังมีให้มีการนัดทำนิติกรรมล่วงหน้า
ครับ
นะครับซึ่งเหมาะกับสถานการณ์นี้มากเลยนะครับที่ประเทศไทยอยู่ในภาวะ ที่มีโรคติดต่อโควิด -19 เนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะนัดล่วงหน้าว่าอยากจะมาวันไหนมาอย่างไรเวลาไหนก็เพื่อจะลดความแออัดนี่ก็เป็นการตอบสนองแต่ที่สำคัญที่เราให้มีลายนี้ก็เพื่อตรวจติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้เป็นไปตามมาตรฐานเวลา
ครับ ครับ
ของเรา ระบบที่ 4 ที่เราทำกันวันนี้อีกระบบหนึ่งอันนี้ออกใหม่จะเริ่มดำเนินการในวันที่ 1 เมษายนเนี่ย คือมันชื่อเป็นภาษาอังกฤษหน่อยนะครับคือ e-land announcement คือเรารวมประกาศที่ดินในประเทศไทยเนี่ยทุกๆปีเนี่ยกรมที่ดินจะมีประกาศรังวัดประกาศสอบเขตประกาศรับมรดก
ครับ
ประกาศอะไรต่างๆเหล่านี้ เราเอามารวมไว้ในระบบถังข้อมูลที่เดียว
ตัวนี้ครับ
ธรรมดางานของเดิมของเราเราก็ใช้ระบบออฟไลน์ครับแปะไว้ที่หน้าที่ดินนะ
คือต้อง
ไม่มีใครดูฮะ
ไปที่กรมต้องไปที่สำนักงานที่ดินครับ
ไม่มีใครดี ถูกต้องฮะไม่มีใครดูวันนี้เราเอามารวมในถังวันที่1 เมษายนเนี่ยคือวันดีเดย์ ทุกสำนักงานจะต้องเอาประกาศที่ดินเนี่ยลงในถังข้อมูล e-land announcement
ครับ
ก็เหมือนกับการเปิดเผยข้อมูล Open Data ทำให้เกิดความโปร่งใสใครๆก็เข้ามาตรวจสอบได้
ครับ
นะครับอันเนี้ยก็จะเป็นประโยชน์กับหน่วยงานทาง ที่เขาทำนิติกรรมเช่นบ้านจัดสรร ธนาคารที่ดินอะไรค่อนข้างเยอะก็ไม่ต้องไปตรวจสอบไม่ต้องไปถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อะไรแล้วกดดูก็รู้ว่าจะไปดูที่ไหน
ครับ
นะครับระบบประการที่ 5 ที่เราทำกันวันนี้ก็คือเราไม่เพียงแต่เอา disruption มาใช้บริการประชาชนเราเอาเทคโนโลยีมาตรวจสอบการทำงานของเราวันนี้ผมก็ให้มีการให้ทำ QR code ประเมินความพึงพอใจเจ้าหน้าที่รายบุคคล คือหมายความว่าพอไปทำนิติกรรมเสร็จเนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนก็จะขอร้องให้ นะครับประชาชนที่มาทำนิติกรรมเนี่ย ถ่าย QR code
ครับ
ประเมินความพึงพอใจเราก็จะได้เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาควบคุมพฤติกรรมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของเรา
ครับ
นะครับให้โปร่งใส ตรวจสอบได้นะครับซึ่งก็เป็นไปตามแนวทางของปปช.
ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับถือได้ว่าทั้ง 5 ส่วนนี้นะครับที่กรมที่ดินนั้นได้มีการทำขึ้นมาพัฒนานะครับเพื่อที่จะให้มีความสอดคล้องกับการประเมินค่า ITA นะครับเราจะได้เห็นครับว่าประชาชนนั้นได้เห็นข้อมูลนะครับของกรมที่ดินว่ามีการทำงานอย่างไรกันบ้าง โดยเฉพาะยิ่งครับกับการที่เขานั้นจะรู้สิทธิ์ของตัวเอง ในการที่จะลดดุลพินิจนะครับของเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาติดตามกันนะครับว่าในการประเมินค่า ITA แล้วเกิดผลดีอย่างไรนะครับในภาพรวมของระบบภาครัฐนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งครับวันนี้กรมที่ดินมาเองแล้วนะครับการให้บริการต่อพี่น้องประชาชนนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรกันบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามชมครับ ตามผมมาทำไม อยากได้อะไร โอ้คุณผู้ชมครับอยากได้กระเป๋าไหมครับถ้าอยากได้ต้องทำไงครับ
ไปกดติดตามที่เพจ Facebook รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันนะครับ เรามีกิจกรรมไปร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อลุ้นรับกระเป๋าผ้านี้ครับ
ครับถ้าเกิดว่าอยากได้ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับแต่ว่าตอนนี้อันนี้ของเราไปก่อนครับ
ให้ไม่ได้จริงไป
มาร่วมสนุกกับรายการเพื่อลุ้นของที่ระลึก โดยการแสดงความคิดเห็นทางแฟนเพจ Facebook รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันผู้โชคดีจะได้รับกระเป๋าลดโลกร้อน สัปดาห์ละ 2 รางวัล
คุณผู้ชมครับความจริงแล้วค่า ITA นะครับก็มีความสอดคล้องต่อการที่ทั่วโลกนั้นเขาจะมองมาดูในประเทศไทยครับว่าเรามีความโปร่งใสขนาดไหนโดยเฉพาะยิ่งกับการทำงานของภาครัฐนะครับในวันนี้มีการดำเนินงานขับเคลื่อนการประเมินตัวค่า ITA มาสักพักหนึ่งแล้วระยะหนึ่งแล้วนะครับเราจะมาดูกันครับว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระบบราชการไทยนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับท่านครับ
คือการเปลี่ยนแปลงก็อย่างที่ยกตัวอย่างที่ท่านอธิบดีกรมที่ดินนะฮะท่านได้ยกตัวอย่างว่าทำไมกรมที่ดินได้คะแนนประเมิน 90 กว่านะครับ
ครับ
ผ่านเกณฑ์ 85% เพราะท่านมีการเปลี่ยนแปลงระบบนะครับในการที่โดยเฉพาะเรื่องการลดดุลพินิจที่จะให้ผู้มาขอรับบริการกับผู้ให้บริการมาเจอกันอย่างนี้นะปัจจุบันก็ไม่จำเป็นนะครับในการที่
ครับ
ครับ
บางทีการทำ นิติกรรมบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องผ่านระบบได้นะครับอันนี้ท่านก็พัฒนาไปถึงจุดนั้นถ้าคนไม่เจอกันในการเหมือนก็ไม่สัมผัสกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
การเกิดโรคมันก็
ก็ไม่เกิดขึ้น
เห็นภาพชัดเจนเลยครับมันก็ไม่เกิด
ครับ
ครับ
นะครับมันจะเกิดโรคเมื่อคนมาสัมผัสกันนะครับในการที่จะมาเจอกันมาเชื่อมต่อกันลักษณะนี้ระบบในการพัฒนา Open Data นะฮะมันก็จะนำไปสู่ที่เป้าหมายรัฐบาลวางไว้ก็คือ
ครับ
Digital Government นะฮะ การไปอยู่ตรงนั้นได้ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเฉพาะระบบนะครับพฤติกรรมของคนหรือวิธีคิดของคนก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วย
ครับ
นะครับ คนในการให้รับบริการ ไม่ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือประชาชนเนี่ยจากที่เคย มาติดต่อจะต้องอาศัยความรู้จักกันเป็นการส่วนตัวอะไรมันจะเป็นเรื่องของเรียกว่าความสัมพันธ์เชิงหน้าที่มากขึ้นนะครับรู้จักเข้าคิวไม่ใช่อะไรต่างๆนี่ฮะ
ครับ
ใครมาก่อนมาหลังไม่ใช่รู้จัก คนนั้นคนนี้ถึงจะไปได้
ครับ
มาปุ๊บก็ไม่ต้องหิ้วข้าวของมานะครับต้องนัดแถบอันนี้มันจะลดลงคือพฤติกรรมมันจะลดลงโดยปริยายนะครับโดยระบบที่สร้างขึ้นที่ให้เกิดความโปร่งใสทุกคนก็สามารถตรวจสอบได้แล้วก็กรมที่ดินก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แต่ก่อนนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ได้ชื่อไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ครับ
<laughs> แต่ว่าปัจจุบันโดยท่านอธิบดีนะท่านพยายามที่
ครับ ครับ
ไม่ใช่เฉพาะตอนท่านมาอยู่กรมที่ดินนะตั้งแต่ท่านเป็นผู้ว่าราชจังหวัดท่านพยายามทำเทคโนโลยีแต่ว่ากรมที่ดินเนี่ยจะชัดเจนเพราะว่าเป็นหน่วยที่มันมีผลประโยชน์อะไรต่างๆด้วยท่านก็เรื่องนี้จะมาช่วยประชาชน
ครับ
ครับ
หน่วยงานต่างๆก็เช่นเดียวกันครับนะฮะในการที่จะเป็นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่ง ซึ่งผมเคยยกตัวอย่างว่า สุดท้ายแล้วในการทำงานของราชการสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของขวัญเรื่องสินบนมันจะลดลงโดยปริยายถ้าคนไม่มีโอกาสที่จะไม่จำเป็นจะต้องมาพบปะกันนะฮะจะต้องมีระบบที่มันสามารถที่จะใช้เป็นช่องทางในการสื่อสารกันได้นะฮะอันนี้ก็คือตัวระบบนะฮะยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องเหล่านี้ครับ
ครับแสดงว่า ITA นั้นไม่ใช่เพียงแค่เป็นเครื่องมือในการที่จะมาประเมิน ค่าชี้วัดความโปร่งใสจากทางหน่วยงานภาครัฐเท่านั้นแต่ว่าการที่จะทำให้สำเร็จได้นั้นก็อยู่ที่ภาคประชาชนด้วยในการที่จะใช้เครื่องมือตัวนี้
ใช่ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในการประเมินเนี่ยแต่ละปีเราจะมีการประเมินปีละครั้ง
ครับ
นะครับ คนเข้าประเมินอย่างปี 2562 เนี่ยถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยากเข้ามาตอบคำถามมีถึง 400,000 คนมันก็จะได้ตอบนะฮะว่าสิ่งที่เคยตัวเองทำนึกว่ามันถูกนะฮะก็จะว่าตายแล้วมันทำไม่ได้แล้วนะครับส่วนประชาชนก็เช่นเดียวกันนะฮะเราเข้ามาถึง 600,000 คนนะครับในการที่เข้ามาแล้วข้อคำถาม 15 ข้อมันก็จะทำให้เจ้าตัวประชาชนเองก็ได้ตระหนักว่าอะไรสมควรทำอะไรที่จะยอมไม่ยอมนะครับอย่างมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนจะมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยให้ระบบราชการสู่ความที่มีเกิดความโปร่งใสนะครับแล้วก็ลดการทุจริตลงนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่
ครับ
ความสำคัญของประชาชนในการที่จะมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ครับ
ความจริงแล้วประชาชนสำคัญมากเพราะว่าคุณเป็นผู้รับสิทธิ์ต่างๆด้วยนะครับบางทีเราอาจจะต้องมองว่าเทคโนโลยีต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือที่ทาง
ครับ
ครับ
หน่วยงานภาครัฐนั้นทำออกมาแล้วเนี่ยถ้าอยากจะให้มีประสิทธิภาพมากๆคือประชาชนต้องให้ความร่วมมือด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับอย่างที่ท่านอุทิศได้บอกครับว่าบางครั้งนั้นเราพูดถึงความโปร่งใสพอมองไปที่กรมที่ดินปุ๊บเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าการติดต่อการอะไรอาจจะต้องใช้ดุลพินิจเนี่ยเยอะสักนิดนึงวันนี้นะครับเรานำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาแล้วก็มีการประเมิน ITA แล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงความพึงพอใจของประชาชนเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับเราไม่ใช่เพียงแค่นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพื่อลดดุลพินิจและสร้างความโปร่งใสนะครับเรายังสร้างระบบการตรวจสอบ
ครับ
นะครับวันนี้กรมที่ดินโดยศูนย์ดำรงคำกรมที่ดินเนี่ย รับเรื่องที่จะเป็นให้คำปรึกษาด้านที่ดินการร้องทุกข์การร้องเรียนเนี่ยเดือนละประมาณ 2,500 เรื่อง
ครับ
นะครับแล้วทุกเรื่องต้องมีคำตอบ นะครับโดยส่วนตัวโดยผมเนี่ยในฐานะผู้บริหารเนี่ยก็ต้องแสดงให้เขาเห็นว่าใน Facebook ของกระผมเนี่ย นิสิตจันทร์สมวงศ์เนี่ยก็มีผู้มาร้องเรียนร้องทุกข์เขาสามารถเข้าถึงผู้บริหารได้
ครับ
แล้วผมก็สามารถตัดสินใจได้ในทันทีมันก็ทำให้เกิดการกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เกิดความรวดเร็ว และการแก้ไขปัญหาของประชาชนไปด้วยความรวดเร็ว
ครับ
ประชาชนเนี่ยก็เลยกลายเป็นผู้ตรวจราชการภาคประชาชนแทนผมเพราะกรมที่ดินเนี่ยมีหน่วยงานสาขาทั้งหมดเนี่ย461 สาขามีส่วนแยกต่างๆรวมทั้งสิ้น830 สาขาการที่ผมจะไปรู้ ต่างๆในที่ต่างๆเป็นไปไม่ได้
ครับ
แต่วันนี้ประชาชนที่เขาเข้ามาใน Facebook เนี่ยเขามาตั้งคำถามเขามาสอบถามเขามาชมเขามาตำหนิเราก็รับฟัง
แหมชอบจังเลยนะครับ
แล้วผมก็ตอบด้วยตัวเอง
ครับ
ทุกคำถามนะครับตอบไม่ได้ก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ตอบ
ครับ
นี่เป็นมาตรฐานอย่างหนึ่งนะครับประเด็นที่2กรมที่ดินวันนี้ได้เน้นการทำตามคู่มืออำนวยความสะดวก นะครับแล้วเรื่องที่เห็นชัดจนได้รับความชมเชยจากรัฐบาลเนี่ยก็คือรังวัด50 วัน
ครับ
จากเดิมเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณ127 วัน
ครับ
นานที่สุด 1,277 วัน วันนี้ไม่เกิน50 วันหมายความว่าทุกสาขาเนี่ยต้องบริหารจัดการกันให้ได้
ครับ
นะครับถ้าทำไม่ได้กรมที่ดินก็ต้องส่งลงคนไปช่วยทำ นะครับลักษณะงานอย่างเงี้ยก็จะทำให้เกิดการกระชับพื้นที่
ครับ
ในการทำงานให้มีมาตรฐานที่ชัดเดี๋ยวนี้ถ้าเกินมาตรฐานปุ๊บประชาชนเข้าเฟซผมมาแล้ว
อ๋อ
ท่านขาทำไมมันนานอย่างเงี้ยคะเขาก็ไม่ได้ว่าตรงๆนะฮะแต่เขาเข้ามาถามตั้งคำถามเราก็ต้องถามกลับย้อนกลับไปยังเจ้าหน้าที่นะครับบางครั้งผมก็โทรไปบางครั้งก็ส่งไปในไลน์ผู้บริหารให้รู้กันทั่วเลยว่าวันนี้สาขาท่านมีปัญหาสาขาอื่นระวังไว้
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเราตั้ง คำมั่นสัญญากับประชาชนไว้แล้ว นะครับผมถือว่าคู่มืออำนวยความสะดวกเนี่ยเป็นข้อผูกพันที่เราทำกับประชาชน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ได้
ครับ
วันนี้กรมที่ดินเพิ่มมาตรฐานด้านเทคโนโลยีหลายอย่างเช่น RTK คือรังวัดระบบดาวเทียมซึ่งมีความคาดเคลื่อนไม่เกิน4 เซนติเมตรแล้วก็วัดได้รวดเร็วข้อพิพาทน้อยเพราะฉะนั้นเมื่อเราเพิ่มมาตรฐานแล้วเนี่ยนะครับการตรวจสอบก็เป็นสิ่งที่ตามมามาตรฐานของการทำงานก็เป็นสิ่งที่ตามมานะครับนี่คือกรมที่ดินผมว่า119
ครับ
ปีกรมที่ดินยุคนี้ เราได้พัฒนาตัวเองค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
ในการที่จะลดดุลพินิจสร้างความโปร่งใสผมคิดว่าในฐานะที่ผมมาบริหารกรมนี้ผมคิดว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ครับ อยากให้ท่าน ฝาก Facebook Fanpage ของท่านอีกสักนิดนึงครับเผื่อคุณผู้ชมอยากจะเข้าไปติดตามครับ
ครับ Facebook Fanpage ของผมก็ชื่อนิสิตเนี่ยนะครับ
ครับ
นออีนิสออีตอสิทธิ์เนี่ยครับจันสมวงเนี่ยฮะท่านใดก็สามีปัญหาเรื่องที่ดินยังไงก็เข้าไปได้ครับ
ครับ ครับ
Facebook ของผมตอนนี้ประชาชนก็มา Follow อยู่ประมาณ 80,000 คนละ
ครับไปเป็นผู้ตรวจราชการให้กับท่าน
ใช่ครับมีที่ไหนเนี่ยผมก็เหมือนกับมีแขนของผมเนี่ยเอื้อมมือไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับในมุมมืดเร้นลับอะไรต่างๆเขาก็ฟ้องมาร้องมาผมก็
ครับ ครับ
สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบ
ครับ
บางทีก็จริงบางทีก็ไม่จริง นะครับเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับข้าราชการของผมเพราะว่าเป็นขวัญกำลังใจ
ครับ นี่คือสิ่งสำคัญ
ในการทำงาน
ครับ
นะครับถ้าไม่จริง และถ้าจริงคุณก็ต้องแก้ไขเดี๋ยวนั้น
ครับ
ตรวจสอบเดี๋ยวนั้น
ครับ
อะไรลักษณะอย่างนี้นะครับก็ถือว่าประชาชนได้เป็นผู้ตรวจราชการภาคประชาชนของกรมที่ดินนะฮะช่วยเราทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับ
ครับความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับอยากให้ท่านอุทิศฝากไว้สักนิดนึงครับกับค่า ITA ครับ
คือการประเมิน ITA นี่เราจะประเมินทุกปีเพราะเป็นที่ถูกกำหนดไว้ในแผนแม่บทนะครับจะต้องถูกประเมินถึงปี
ครับ
2580 นะครับกรมที่ดินก็เป็นตัวอย่าง
ครับ
ครับ
ว่าคะแนนที่ได้ไม่ใช่ว่าอาจจะไปทำขึ้นมานะมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงระบบ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะฮะข้าราชการก็ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้น สำหรับปี 2563 เนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนแรกตอนยังไม่มีสถานการณ์โควิดนี่นะครับเราก็กำหนดว่าจะทำประเมินโดยระบบดิจิทัลเนี่ยนะฮะใช้เวลา 5 เดือน แต่พอมีสถานการณ์แบบนี้รัฐบาลท่านก็ ทุกคนก็ต้องมาแก้ไขปัญหา
ครับ
ทางคณะกรรมการปปช.ท่านก็มี ความตระหนักเรื่องนี้เช่นเดียวกันก็เลยได้มีการขยายเวลาจากที่จะประกาศผลในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับก็ไปเลื่อนไปอีกเดือนหนึ่งครับท่านนะฮะ นั่นหมายความว่าขั้นตอนต่างๆมันจะมีการขยายระยะเวลาให้เจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานของรัฐที่เกี่ยวข้องนะฮะให้มีระยะเวลาทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงประชาชนด้วยนะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้
ครับ ครับ
และประการสำคัญนะครับการประเมิน ITA เนี่ยถ้า เกิดสถานการณ์แบบนี้เราไม่ใช้ระบบดิจิทัลนะครับท่านอธิบดีครับไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ
ครับ
ครับอันนี้ก็
ครับ
แต่นี้ไม่มีปัญหานี้รอดไปเพราะว่าทุกคนจะต้องประเมินผ่านนะฮะ
ครับ
ครับ
โมบายนะครับผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่า external internal หน่วยงานของรัฐเพราะฉะนั้นมันก็เดินไปได้แต่อาจจะมีระยะเวลาที่ต้องมา
ขยายมากยิ่งขึ้นเพิ่มขึ้น
ขยายมากเพิ่มขึ้นด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ทำให้แผนเนี่ยที่จะต้องประเมินทุกปีตามที่กำหนดไว้ในยุทธศาสตร์ชาติหรือแผนแม่บทเนี่ยสะดุดหยุดลงนะครับเราก็พยายามทำให้เกิดขึ้นก็ต้องขอความ
ครับ
ร่วมมือร่วมใจประชาชนและข้าราชการนะครับเข้ามามีส่วนในการตอบแบบสอบถามให้ตอบตามความเป็นจริงเพื่อนำสู่การแก้ไขหรือได้คะแนนที่รู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งเป็นอย่างไรก็สู่นำไปพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ
ของตัวเองเป็นอย่างไรครับ ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับคือความสำคัญนะครับของ ITA และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับจาก ITA ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติมากระเทาะเปลือกคอร์รัปชันในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้เวลาของกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันหมดของเราครับกลับมาติดตามชมได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้ผมแขกรับเชิญพร้อมกับทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ